ก่อนอื่นอยากให้น้องๆเนี่ยร่วมใจกันนะคะกด subscribe ก่อนทุกๆคนที่ subscribe ช่อง Debbie Barbie เนี่ยมีโอกาสในการลุ้นโชคนะคะรับของรางวัลอย่าลืมกดกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามีบ้านตุ๊กตาชนิดใหม่ที่เรายังไม่เคยได้รีวิวกันมาก่อนเลยมารีวิวให้ดูกันนะคะนั่นก็คือบ้านตุ๊กตา Enchantimals ค่ะโดยบ้านหลังนี้ก็เป็นของเจ้ากวางน้อยเรนเดียร์ที่มีชื่อว่าดันเนซ่าและสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของเธอที่มีชื่อว่าสปรินต์นั่นเองค่ะโอ้โห ที่กล่องใหญ่ขนาดนี้ก็เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นที่มีขนาดสูงถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วคือ ห้าสิบสาม เซนติเมตรเชียวเลยล่ะหืมใหญ่มากด้านในนั้นมีพื้นที่ถึงห้าห้องโดยมีของเล่นจิ๋วๆที่มาด้วยกันนี้ ยี่สิบ ชิ้นกันเลยทีเดียวเชียวมีทั้งห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่นระเบียงที่ชั้นสองและห้องนอนค่ะยือตื่นเต้นเดี๋ยวแกะแล้วดูกันเลยว่าด้านในมีอะไรนะคะอู้หูชิ้นส่วนของบ้านแพ็คมาให้เราเยอะแยะมากมายเลยเรามาต่อชิ้นส่วนของบ้านหลังนี้กันเลยนะคะแล้วดูกันซิว่าจะออกมาสวยอย่างในภาพนี้หรือเปล่านะ ไปกันเลย พี่เดบบี้ต่อชิ้นส่วนของบ้านหลังนี้เสร็จหมดแล้วล่ะค่ะหู ใหญ่โตและน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะในส่วนนี้เป็นส่วนของหน้าบ้านมีสีชมพูหวานแหววน่ารักฝุดๆไปเลย มาดูรายละเอียดของบ้านหลังนี้จากบนลงล่างกันเลยนะคะ ด้านบนหลังคาบ้านสีม่วงๆนี้มีเจ้าเขากวางสีทองอารามเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนให้ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาได้ทราบกันว่าบ้านนี้เป็นของเจ้าดาเนซ่าและสปรินต์เจ้ากวางน้อยเรนเดียร์นั่นเองบนหลังคานั้นมีช่องให้แสงส่องผ่านเข้าไปในตัวบ้านซึ่งดีมากๆเลยนะแบบนี้เนี่ยเวลาเราเล่นตุ๊กตาในตัวบ้านจะได้ไม่มืดยังไงล่ะคะ เลื่อนลงมาดูกันตรงหน้าบ้านส่วนบนนั้นมีหน้าต่างถึงสามบานช่องหน้าต่างเป็นลวดลายของเขากวางสีทองสวยงามและขอบหน้าต่างส่วนล่างนี้มีต้นไม้ดอกไม้ปลูกห้อยอ่อนช้อยหวานแหววเชียว เลื่อนลงมาที่ข้างประตูหน้าบ้านมีโคมไฟสองดวงส่องแสงสว่างไสวให้ได้มองเห็นกันยามค่ำคืน และที่ด้านซ้ายของตัวประตูบ้านนั้นก็มีเจ้าตู้ส่งจดหมายตั้งตระหง่าน หน้าตาตู้จดหมายล้อเลียนมาละไม้คล้ายคลึงกับหน้าตาของตัวบ้านเดเนซ่ายังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ ดูสิ มีเขากวางบนหลังคาตู้มาด้วย <laughs> มาดูกันที่ประตู อู้หู น่ารัก เป็นประตูสีเขียวลวดลายสลักสวยงาม มีช่องประตูให้ชะโงกดูได้ว่าใครมาที่หน้าบ้านเอ่ย ได้ด้วย นอกจากนั้นที่เจ๋งมากๆก็คือช่องประตูจิ๋วๆบานนี้ ที่เอาไว้ให้เจ้าตัวจิ๋วสปรินท์เข้าออกได้ ด้วยประตูส่วนตัวนี้ มีบ้านเลขที่ด้วยอ่ะสองสองหกหนึ่งอะอะไม่ได้ใบหวยนะคะ <laughs> ด้านข้างซ้ายตรงนี้ก็มีสวนหย่อมเล็กๆ น่ารักจิ้มลิ้ม ที่มีอ่างน้ำตั้งอยู่ให้นกน้อยได้บินมาดื่มน้ำหรือว่าอาบน้ำแช่น้ำเล่นตรงนี้ได้ด้วยค่ะ น่ารักละสิ <laughs> พลิกมาดูด้านในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันตรงนี้ก่อนเลย ส่วนนี้เป็นส่วนของห้องนั่งเล่น ผนังวอลเปเปอร์สวยมาก เป็นลวดลายดอกไม้สีหวานแหวว ดาเนซ่า เธอเอากรอบรูปมาแขวนประดับไว้มากมายเลยล่ะ มีทั้งรูปของเธอเองที่ถ่ายรูปคู่กับเจ้าสปรินท์ มีรูปของเจ้าสปรินท์ถ่ายรูปคู่กับน้องกระต่าย มีรูปผีเสื้อสีม่วงสีชมพู รักธรรมชาตินะเนี่ยมีกระจกห้อยไว้ตรงนี้ มีรูปคู่ของเพื่อนของเธอที่เป็นน้องจิ้งจอกกับสัตว์เลี้ยงจิ้งจอกตัวน้อย และน้องกระต่ายกับสัตว์เลี้ยงกระต่ายตัวจิ๋วด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นขอนไม้ที่นำมาใช้เป็นโต๊ะไว้วางแจกันดอกไม้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้มีเตาผิงไว้ให้ความอบอุ่นในบ้าน ส่วนด้านบนนี้ไม่รู้คืออะไรอ่ะ เป็นงานศิลปะไว้แขวนตกแต่งที่ผนังหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจจริงๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์กีฬาหรือเปล่าก็ไม่รู้ หน้าตาคล้ายไม้เทนนิสยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ พี่เดบบี้ขออนุญาตข้ามจ้า มาดูที่พื้นกันต่อเลยละกันค่ะ เป็นพื้นลายไม้ และมีพรมสวยทรงกลมตั้งอยู่ตรงกลางห้อง โห สีพรมสวยงามฝุดๆไปเลย ผนังห้องนั่งเล่นด้านซ้ายนี้ ก็จะมีหน้าต่างสองบานตรงนี้ และในส่วนห้องนั่งเล่นนี้ สิ่งที่เขาให้มาด้วยกันนั้น ก็จะมีโซฟาตัวนี้ สีเขียวสีเดียวกันกับประตูห้องนี้เลย มีโต๊ะเตี้ยสีเหลือง และเจ้าเตียงนอนจิ๋วไว้ให้น้องสปรินต์นอนเล่นด้วยล่ะค่ะ ยังมีอีกค่ะ นี่นี่ถาดใส่คัพเค้กน่าทานทั้งสามชิ้นเลยแน่แล้วก็กาน้ำชาสีทองสวยงาม ไว้ใส่ชา ดื่มควบคู่ขนมหวานเหล่านี้จะได้ไม่เลี่ยนยังไงล่ะคะ ด้านขวามือนี้จะเป็นทางเดินให้ทะลุไปยังห้องส่วนที่สอง ห้องครัวนั่นเอง ห้องครัวนี้เป็นห้องที่ค่อนข้างเปิดโล่งให้สัมผัสกับธรรมชาติรอบด้าน ดูจากตรงนี้ที่เป็นช่องโล่งๆใหญ่ๆ และด้านขวาที่มีเพียงเสาขอนไม้ แต่ไม่มีผนังกั้นใดๆเลยมาดูกันตรงส่วนนี้กันเลยค่ะ ด้านบนนี้จะเป็นส่วนของเตาไว้อุ่นอาหารได้นะคะ ส่วนขวามือนี่ก็เป็นซิงค์อ่างล้างจานล้างมือ ข้างใต้นี้โอ้โห น่ารักจัง เป็นที่ไว้ให้เก็บของมากมายเลยล่ะค่ะ ตรงนี้ก็มีตะกร้าผลไม้ มีทั้งกล้วยแอปเปิ้ลส้มองุ่นน่าทานเชียว ด้านล่างนี้ก็เป็นหนังสือมากมาย แต่มาอยู่ในครัวแบบนี้ พี่เดบี้ต้องขอเดาไว้ก่อนเลยว่าเป็นหนังสือสูตร และกรรมวิธีในการทำอาหารแน่นอนเลยค่ะ ด้านล่างสุดก็จะเป็นกระถางต้นไม้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลย ตรงนี้เป็นชั้นใส่ถ้วยชามทัพเปอร์แวร์แล้วก็ชั้นบนนี้ก็จะเป็นโถแก้วไว้ใส่เครื่องเทศเครื่องปรุงและมีโถน้ำผึ้งด้วยไงอยากกินน่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีการแขวนแก้วน้ำไว้ด้วยค่ะ ตรงส่วนพื้นห้องครัวนั้นก็เป็นพื้นกระเบื้องโทนสีฟ้าเขียวและมีพรมสี่เหลี่ยมสีสันสวยงามมาด้วย ในส่วนของของเล่นจิ๋วที่เขาให้มาด้วยสำหรับการใช้ในห้องครัวนั้นก็มีหลายชิ้นเลยล่ะค่ะ นี่ มีชุดโต๊ะเก้าอี้ เก้าอี้อันนึงเป็นเก้าอี้ธรรมดา แต่ที่พิเศษก็คือในส่วนของเก้าอี้ของเจ้าตัวสปรินต์เป็นเก้าอี้เด็กน้อยน่ารักที่มีโต๊ะเล็กๆไว้ด้วย เหมือนที่พวกเราใช้กันตอนเด็กๆยังไงล่ะคะจำกันได้ไหมเอ่ย <laughs> แล้วเขาก็ให้จานองุ่นมากับแก้วน้ำสีทองจิ๋วๆสองแก้ว เข้าชุดกับกาน้ำที่ห้องนั่งเล่นเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีกระทะสีม่วงอันนี้ พร้อมตะหลิวสีเหลืองไว้ใช้บนเตาไฟฟ้าอันนี้ด้วยล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนด้วยกันด้วยบันไดสีเขียวน่ารักน่ารักอันนี้ที่ตั้งอยู่ณห้องนั่งเล่นนี้เองค่ะ ขึ้นมาแล้วก็จะเจอห้องนอนที่ด้านซ้ายนี้กับห้องน้ำที่อยู่ด้านขวาโดยถูกกั้นกันด้วยผนังสีเหลืองๆตรงนี้เองค่ะ มาดูตรงผนังนี้มีภาพรูปหัวใจสีเขียวใส่กรอบไว้แล้วก็มีรูปเจ้าสปรินต์อีกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือมากมายที่มีเจ้าตุ๊กตาหมีสีชมพูนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ก้อนรุ้งตั้งอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นโต๊ะหัวเตียงสีม่วงๆที่มีโคมไฟรูปเห็ดน่ารักตั้งอยู่ แล้วก็มีนาฬิกาปลุกสีส้มตรงนี้ด้วยค่ะ แน่นอนที่สุดห้องนี้เป็นห้องนอน เขาก็จะต้องให้เตียงพร้อมหมอนเป็นเซตสีเขียวมาด้วยค่ะ มาดูที่ห้องน้ำกันต่อเลยค่ะ โอ้โห ผนังก็จะห้อยกระถางปลูกต้นไม้ไว้ด้วยกันสามกระถางมากมายเต็มไปหมดตรงนี้ก็จะมีราวแขวนผ้าเช็ดตัวของเดเนซ่ากับสปรินต์น่ารักเชียว มีราวสั้นๆไว้สอดม้วนทิชชู่ แล้วก็มีตะกร้าใส่ผ้าที่สวมใส่แล้ว พร้อมรอซักเลยจ้า ดูสิ พื้นห้องน้ำมีพรมเช็ดเท้าสีฟ้าน่ารัก มีหน้าต่างสองบานตรงนี้และสิ่งที่เขาให้มาด้วยในห้องน้ำนั่นได้แก่เต็นเต้นโถชักโครกสองไซส์น่ารักฝุดๆ ดูท่าดานเนซ่ากับสปรินต์จะต้องชอบสีเขียวมากสินะ ทุกอย่างที่เขาให้มาส่วนใหญ่ถึงได้เป็นสีเขียวกันทั้งนั้นเลยเนี่ย โถส้วมก็มีไซส์ใหญ่แล้วก็เล็กมินิให้เดเนซ่ากับสปรินต์ได้ใช้กันคนละโถกันเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่โถส้วมนะที่ให้มาทั้งสองไซส์แต่ยังมีนี่อ่างล้างมือล้างหน้านี้เลย แน่นอนสิจ๊ะ ก็เพราะเจ้า sink อันใหญ่นี่เจ้าสปรินต์คงเอื้อมไม่ถึงละสิ <laughs> แล้วก็มีนี่อ่างอาบน้ำมาพร้อมฝักบัว shower ด้วยละจ้า สำหรับชั้นสองนี่ เจ้าตัวห้องนอนก็จะมีทางเดินเชื่อมไปยังบริเวณระเบียง ไว้ยืนเล่นรับลมชื่นชมธรรมชาติรายรอบตัวบ้านกันได้เลยค่ะ อุ๊ย คุยกันตั้งนาน น้องๆยังไม่ได้เห็นเดเนซ่ากับสปรินต์จะจากกันเลย มาดูพวกเขากันเลยนะคะ เจ้าเดเนซ่าที่เขาให้มาด้วยเนี่ย เป็นเจ้ากวางน้อยในร่างมนุษย์ที่มีสีผิวเป็นสีน้ำตาลอ่อน มีตาโตๆสีน้ำตาล และมีลายจุดขาวแต่งแต้มทั่วใบหน้าแบบกวางๆ ดูสิ มีจมูกสีดำๆเหมือนกวางซะด้วย เธอยิ้มแฉ่งโชว์ฟันสวยๆ ริมฝีปากสีชมพู และเธอมีตั้งสี่ใบหูแน่ เพราะเธอมีทั้งหูมนุษย์ และใบหูกวางบนศีรษะของเธอด้วย และมีเขากวางด้วยล่ะค่ะ ตัวเสื้อของเธอเป็นสีชมพู ลูกไม้สีขาวน่ารักดี แล้วก็มีโบสีเหลืองด้วยนะ พี่เดบบี้ไม่ชอบเลยที่มันเป็นแบบแข็งๆเชื่อมมากับตัวเธอ น่าจะทำมาเป็นเสื้อผ้านิ่มๆไว้ถอดเข้าออกได้ก็คงดี แต่ยังดีหน่อยนะ ที่กระโปรงของเธอนั้นเป็นเนื้อผ้าแบบนิ่มๆ ถอดเข้าออกได้ด้วย กระโปรงเป็นลายสีเหลืองส้ม มีลายดอกไม้สีชมพู พร้อมกับใบเขียวๆแต่งแต้มทั่วเลย เธอสวมรองเท้าส้นตึกมาด้วยล่ะอ๋อลืมบอกไปว่าเธอมีผมยาวเป็นลอน ยาวถึงก้นเลยทีเดียว ผมสีม่วงสวยเงางามเชียว เธอมีข้อที่หัวเข่าด้วยนะ ดีหน่อยคือเวลานั่ง เธอก็จะงอหัวเข่าได้ค่ะ มาถึงเจ้าสปรินต์แล้วจ้า เจ้ากวางน้อยตัวจิ๋วที่น่ารัก ก็คือทั่วตัวนางเนี่ยจะถูกแต่งแต้มด้วยกากเพชร glitter สีเงินเงินไม่รู้ว่าในกล้องนี้เห็นกันไหมเอ่ย วิบวับวิบวับเต็มไปหมดเลย ส่วนหัวนางก็จะมีขนขนปุยปุยสีขาวน่ารักมากๆเลยค่ะ และที่ดีที่สุดคือด้านหลังก็จะมีช่องให้เดเนซ่าสามารถสอดแขนของเธอเข้าไป เพื่ออุ้มเจ้ากวางน้อยตัวนี้ได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านแสนอบอุ่นของเจ้ากวางน้อย Cozy Deer House Playset หลังนี้ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วมาแสดงความคิดเห็นน่ารักน่ารักกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้พี่เดบี้ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Ooh, they think I've got no reason to give myself a right to share what I believe in. Ooh, they say I've got an issue, always on the edge 'cause I don't trust. But I don't need your word on what I'm into. A freak it to my ego, forgetting if I make it mainstream. And I don't need to wake up to your whisper, forget it with some liquor. Damned if I ever have dreams, but I've got that.